ผมต้องเอาไก่มาตัวหนึ่งครับ เอาไก่เอามีดมาแตงแตงสับสับมันเออมันพูนทั่วตัวเนาะเพราะน้ำพริกน้ำอย่างไม่ได้ซึมเข้าพักเสร็จก็เขาก็ เอาเครื่องไว้ทาทั่วตัวแล้วก็เอาเครื่องในยัดในตัวไก่ครับไก่ก่อนที่เราจะเอาเสียบเบียร์เราที่ตั้งในถ้วยเนาะเราต้องใส่ตะไคร้นะครับตะไคร้ใส่ในขวดเพื่อให้มันหอมครับ ขวดเบียร์เราที่ตั้งในถ้วยเนาะเราจะอบ อบฟางกับปี๊บควบ สวัสดีครับผมพี่ออสแม่ท่าช้างกางโต้งนะครับเมื่อก่อนรับเหมาก่อสร้างครับผม เปิดแม่ท่าช้างรีสอร์ทต้งลุ่งก่อนแล้วครับ เราเพิ่งเปิดที่นี่ได้สามปีสี่ปีนะครับ ก็เลยย้ายขึ้นมาบนนี่ ที่แห่งป่อครับอ๋อชื่อแม่ช้างนี่ มันเป็นลำน้ำจาก แม่ลำน้ำแม่ท่าช้างครับไปเลี้ยงอำเภออำเภอหางดงทั้งหมดแล้วครับไหลจากติ่นเสมิงนะครับ ชื่อลำน้ำแม่ท่าช้างครับผมก็เลยตั้งชื่อว่า ร้านแม่ท่าช้างกางโต้งเลยครับก็ไม่เป็นอาหารตั้งพื้นเมืองนักครับเป็นต้มยำกบกบทอดกระเทียมข้าวแฮมไก่ ยำยำหนังควายอย่างเงี้ยครับหลายอย่างเป็นเมืองอาหารทะเลเฮาบ่มีครับ ลูกค้ามานั่งนี่เขาแม่เขานั่งหมูสั่งหมูจุ่มเพราะหน้าหนาวนี่หมูจุ่มมีทุกโต๊ะครับบอกร้านหมูจุ่มกันนะครับ
ไก่อบฟางอร่อยครับ คุ้มค่าครับที่ขับรถมาครับผมครับหอมมากหอมกลิ่นฟางมากเลยครับ น้ำซดก็หอมครับผม
I like it here. We've been here many times before, and it's it's very nice. Good food, good view, good people. Uh, many many different flavors here, and เนื้อนึ่ง very good. <laughs>
อ่าสั่งไก่อบฟางค่ะ แล้วก็มาทุกครั้งก็ต้องสั่งอันนี้อะค่ะ มันคืออ่าหมูสามชั้นทอดกรอบ ค่ะ อร่อยมาก
ชอบบรรยากาศครับ ธรรมชาติหาที่อื่นมาได้เลยครับ แล้วก็ rare item เปิ้ลก็จะเป็นไก่อบฟางเนาะหากินยากครับ
บรรยากาศดีครับ อาหารอร่อย ที่นี่ต้องไก่อบฟางอย่างเดียวเลยครับ ไก่อบฟางเป็นเมนูเด็ดเลยครับ
เราภูมิใจนะครับที่เปิ้ลยังมาแอวร้านบ้านนอกเข้ามาจัดไก่เขาเนาะ วันนั้นเจอ แม่กาหนุ่มเส้นหางดงเปิ้ลก็ว่า ลูกเปิ้ลปลามานั่งกินเปิ้ลปลาเข้ามาร้านเขาเข้ามา เข้าเลิกเข้าเลิกเปิ้ลว่าโอ้ลูกปลาแม่ไปไหนมืดไอ้เหลือเมื่อก่อนน่ะ ลูกพูดว่าเออปลาต้องอุ้นักอุ้นักนี่ปลามาเนี่ยเพื่อว่าเปิ้ลเข้ามานี่เปิ้ลเข้ามาโอ้หำโลกนึ่งม่วนม่วนนี่ครับเปิ้ลว่าคนเฒ่าเปิ้ลว่านะ ลูกสาวเปิ้ลปลามากินข้าว ตัวน้อยสองร้อยแปดสิบครับถ้าตัวใหญ่สามร้อยสามครับ ครับเป็นไก่ไก่ไก่เมืองเขานะครับเนาะไก่สามสายไก่เมืองได้มันอย่างเงี้ยเป็นของไก่สามสายเนาะ จุ่มนี่ชุดร้อยเก้าสิบเก้าครับ พร้อมชุด จากแยกสะเมิงมาถึงนี่ประมาณสิบกิโลครับมาถึงร้านเลยครับมาพนักงานในร้านโกะละอ่อนแถวบ้านเฮานี่หมดนะครับ เพื่อมีอย่างพ่อหลวงบอกว่า เอาเอาเขาคนคนต่ำชาวบ้านยากาศเนี่ยดีละครับ ใส่รอบเดียวบางคนอบแบบเป็นใส่รอบเดียวใส่เดียวปุ๊บปุ๊บก๊าซมันสุกเลยมันไหม้แน่นอนครับ มันมันใช้เวลาบ่มต่อใส่รอบแรกสักกำคือเฟืองมันใกล้ๆจะดับเราใส่แหมรอบแหมรอบไปประมาณนี้ครับ ครับ
หลังจากนี้เขาก็ทิ้งไว้อ่ะ
ครับทิ้งไว้สักกำครับถ้าเฟืองมันมอดเสร็จเราก็ใส่แหมรอบแหมสองรอบไปครับ ถ้าใส่ทีเดียวมันจะไหม้ครับผมเหมือนกับไมไมโครเวฟนะครับไมโครเวฟก็ค่อยอุ่นกับน้อยกับน้อยครับ ครับ
Eating Out Map.